ไงที่จะไม่ให้เสียอย่างนี้เพราะมาตรการที่สำคัญที่สุดนะฮะยกตัวอย่างกรณีอย่างนี้นะเราเห็นภาพอยู่แล้วว่าน้ำจะท่วมไปในลักษณะอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ ทั่วโลกเขาทำนะฮะ เนื่องจากว่าน้ำทะเลเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้เข้ามาในแผ่นดินแล้วมีปัญหานะไปเป็นน้ำทะเลซึ่งกัดก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็หนึ่งเขาก็คือเขาจะต้องมีกำคันกั้นน้ำ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะเขาจะเป็นต้องมีคันดินนะฮะเพราะฉะนั้นประเทศเราเราก็ดูว่าอะไรที่คันที่เหมาะกับประเทศเรานะเอ่ออย่าลืมว่ากรุงเทพและมณฑลเนี่ยส่วนใหญ่เป็นป่าชายเลนเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องทำมาตรการแบบอ่อนๆนะเป็นคันดินแบบอ่อนไปต้องสร้างให้มันกั้นไว้นะสีแดงๆนี่ก็คือแบบแข็งก็คือ
ค่ะ
สีแดงๆเนี่ย มีชุมชนอยู่มีจังหวัดสมุทรปราการอยู่
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพื้นที่การค้าเขาก็ต้องป้องกันอย่างอย่างแข็งขันของเขา
อืมอืม
นะก็คือไม่ให้เข้ามาก็อาจจะใช้เป็นกำแพงคอนกรีตซึ่งปัจจุบันเขาใช้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะเราก็ไปเสริมความเข้มแข็งความแข็งแรงให้เขานะแต่ส่วนสีเขียวเนี่ยเรายังไม่มีนะก็คือมาตรการแบบอ่อนซึ่งเป็นคันดินนะเพราะฉะนั้นคันดินเนี่ย
ค่ะ
จะช่วยทำให้น้ำเลไม่สูงเข้าไปและก็จะช่วยป้องกันในลักษณะถึงเกิดจะเกิด storm surge หรือจะเกิดพายุคลื่นเข้ามาเกิดสึนามิเข้ามาเงี้ยเราก็ป้องกันได้
ค่ะ
นะฮะผม ไปเวียดนามเมื่อสองปีเอ่อสองเดือนที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ประหลาดใจกับเวียดนามในแง่ว่า ตอนนี้ขณะนี้เวียดนามเขาเขาเขาก้าวกว่าเราไปแล้วสิบ สิบปีแล้ว
<laughs> เอาภาพที่เห็นนี่คือที่เวียดนามเลยค่ะ
ในเวียดนามฮะ เราเราจะบอกว่าเออเราเหนือกว่าเวียดนามนะฮะคราวนี้เราต้องยอมรับเลยว่าเราช้ากว่าเวียดนามแล้ว
อืม เหมือนกับว่าเขาตระหนักถึงปัญหามากกว่าบ้านเราซะอีก
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
เขาปุ๊บพับก็เห็นปัญหาประเมินมาว่าเกิดปัญหาขึ้นจริงความเสียหายเกิดขึ้นเขาทำแล้วฮะคันกั้นน้ำริมฝั่งทะเลเขาเริ่มทำตอนนี้สามสิบสามกิโลเมตรแรก
อืม ค่ะ
นะฮะและหลังจากนั้นเขาจะทำรอบประเทศเขา
อืมอืม
นะทางซ้ายนี่มีเป็นทะเลใช่ไหมทางขวานี่เป็นแผ่นดิน
ค่ะ
เห็นไหมอย่าลืมนะฮะเวียดนามเป็นประเทศที่ปลูกข้าวตอนนี้ก็แซงไทยแล้วส่งออก
ค่ะ
แซงไทยแล้วเพราะว่าเขาต้องรักษาพื้นที่ปลูกข้าวเขา เห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เขามองว่าผลกระทบมันจะแรงสำหรับเขาแล้วเขาต้องมีนะแต่ประเทศไทยยังเล่นกีฬาสีอยู่ใช่ไหมใช่ไหมกีฬาสีอยู่เลยเพราะฉะนั้นสิบปีก็เป็นอย่างนี้นะฮะเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ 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 เอ๊ะอาจารย์คะถ้าหากว่าคนไทยเขาเลิกเล่นกีฬาสีกันแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์แล้วเขาหันมาดูแลหันมาทำเป็นคันกั้นน้ำแบบนี้เนี่ยมันต้องทำความยาวกินพื้นที่ไปเท่าไหร่และความสูงประมาณเท่าไหร่ถึงจะเอาอยู่
คือเอ่อเราก็ประเมินเบื้องต้นนะฮะว่าความสูงเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดเราจะป้องกันเฉพาะ เฉพาะแต่ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็ความสูงไม่เท่าไหร่หรอกนะสักสามเมตรก็พอแต่ว่าเอ่อเราต้อง
อืม
multi purpose ก็คือหมายว่าต้อง อเนกประสงค์นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะสูงที่ห้าเมตรขึ้นไปนะนั่นคือ
ค่ะ อืม
คือเวลาเกิดพายุคลื่นเข้ามาเนี่ยอย่าลืมว่าสมุทรปราการเนี่ยในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกาเนี่ย เวลาคุณนันทัศน์ไปที่ปากน้ำเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
น้ำท่วมเข้ามาในถนนเลยนั่นคือน้ำหนุนเข้ามา
ใช่
ขณะช่วงนั้นเกิดลมแรงลมแรงเนี่ยเป็นตัวทำพัดมาแล้วก็น้ำก็ขึ้นเราก็ต้องคิดถึงตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นความสูงก็ควรจะประมาณห้าเมตร
ค่ะ
นะแล้วก็อาจจะปลูกหญ้าบนคันดินคือไม่ต้องไปทำกับเหมือนเวียดนามก็ได้เพราะเวียดนามเขาเขาใช้คอนกรีตเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เขาใช้เป็นรถยนต์วิ่งด้วย
ค่ะ
นั่นนั่นคือ multi purpose มองในแง่เชิงเศรษฐกิจไปด้วยเลย
อ๋อ
ฮะจะเป็นถนนริมทะเลอย่างนั้นก็มองนั้นเนี่ยของเรา
ค่ะ ค่ะบ้านเราอาจจะทำให้ดูเขียวขจีหรือว่าดูมีสีสันก็ได้แล้วแต่
ใช่ใช่ก็เป็นอย่างนั้น ถูกต้องฮะก็ก็ต้องมาคิดกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้นะ
อาจารย์คะในตอนนี้เนี่ยเชื่อว่ามีมีหลายๆคนที่เขาอาจจะเล็งเห็นถึงปัญหาแล้วก็
ครับ
คิดหาวิธีการแก้ปัญหาด้วยตัวเองอย่างเช่นชาวบ้านที่อยู่ตามริมชายทะเลที่อยู่รอบๆกรุงเทพเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะมีการทำเป็นเขื่อนไม้ไผ่บ้างปลูกป่าชายเลนบ้าง
ถูกต้อง ครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือขาดเฉพาะคนที่มีอำนาจใหญ่ๆโตๆเข้ามาเล็งเห็นถึงปัญหาแล้วช่วยกันหนุนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับคือเอ่อการที่เอ่อเรา ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านทำนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะรัฐต้องให้สนับสนุนการสนับสนุนนะทีนี้เขาทำเพราะว่า
อืม ค่ะ
รัฐไม่ไปให้ความช่วยเหลือเขา
อืม
ใช่ไหมเอ่อไม้ไผ่เนี่ยเราต้องยอมรับว่า มันจะใช้ได้กับที่หนึ่งแต่อีกที่หนึ่งใช้ไม่ได้นะเราเคยเคยนำนักวิจัยไปดูไม้ไผ่ที่สมุทรปราการเออสมุทรสงครามนะก็
ค่ะ
work ได้นะทำงานได้ระดับหนึ่งนะฮะพอพอไปใช้ที่กระบี่นี่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเห็นไหมสถานที่หนึ่งมันเพราะว่าพฤติกรรมการพูดง่ายการเคลื่อนที่ของตะกอนมันต่างกันแล้วก็อย่างหนึ่งไม้ไผ่อาจจะอยู่ได้แค่สองปี
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นนั่นคือภูมิปัญญาชาวบ้านนะ เราก็ให้เขาเกิดมีงานทำนี่ก็ต้องทำนะสองปีก็ maintenance ทีหนึ่งก็ทำแต่ว่ามาตรการที่ถาวรก็คือหนีไม่พ้นที่จะต้องทำคันดินนะเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้
ค่ะ อืม
นะครับตรงนั้น
ค่ะ เอาละคนที่คิดว่าตัวเองบ้านไม่อยู่ติดทะเลอย่างเช่นอีสานหรือว่าทางพื้นที่ที่ไม่ติดทะเลเนี่ยตอนนี้ต้องมันนึกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของส่วนรวมจริงๆเพราะว่าถ้าหากว่าเกิดน้ำท่วมขึ้นมาในเมืองหลวงของเราเนี่ยผลกระทบต้องกระจายไปถึงตามต่างจังหวัดอย่างแน่นอน
ครับผม ถูกต้องฮะต้องไปถึง
ก็หวังว่าจะได้ช่วยกันหาทางป้องกันอย่างเร็วที่สุดนะคะ ในวันเสาร์หน้านะคะเราก็ยังจะมารู้ทันภัยพิบัติกันต่อนะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวแล้วก็เหตุการณ์ที่เราเรียกว่าสึนามินั่นเองนะคะยังไงก็ห้ามพลาดค่ะแต่ว่าตอนนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันในช่วงคุยเฟื่องเรื่องรถค่ะ